วันนี้พามาดูต้นกล้วยครับ ต้นกล้วย ออกปี ออกข้างต้น ไม่รู้ว่าตีตัวไหนครับ ดูเอาเองครับ
ห้าหรือเปล่า ห้าศูนย์หรือเปล่า
ห้าศูนย์ตรงไหน
ไม่รู้หนูตี
นี่ครับกำลังมาขอหวยต้นกล้วยครับ
ไอ้กล้วย
ถ้าถูกผ้าเจ็ดสีแล้วขาวหนึ่งขวด ดูครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียครับ
แต่ที่แน่ๆมีหนึ่งแต่ข้างบนน่าจะเป็นห้าห้าศูนย์นะ ดูก่อน
นี่ครับดูต้นกล้วยครับ
ห้าศูนย์พี่ซื้อบ้างนะ
ออกปีแบบนี้นะ ตัวอะไร มันจะดูตรงไหนเนี่ยครับ
ธูปใกล้จะหมดแล้ว
อ่าทูบหมดแล้วหมดสิทธิ์แล้ว ห้าศูนย์
ใช่ไหม
ห้าศูนย์ไหม
ใช่ ใช่ไหม
ห้าศูนย์หรือห้าเจ็ด
ไหน พี่ก็ตีพี่ก็จดไว้สองตัวมี
ห้าศูนย์หรือห้าเจ็ด
แต่หนูคิดว่าห้าห้าศูนย์นะ
นี่ครับดูต้นกล้วยครับ ออกแบบนี้ครับ แปลกครับแปลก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 มาก
มันจะออกเลขรถพี่หรือเปล่า ก่อน
หนึ่งหนึ่งก็มีครับ งวดแรกครับงวดแรก เพิ่งมาเจอครับ